สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ชุดสรุปล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทุกสูตรที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวล่างสิบล่างดับล่างนะคะ ทุกสูตรของล่างนะคะ จะรวมอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะเอ่อจับคู่สองตัวล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ใครไม่มีในในนี้ไม่ถือนะคะ ใครไม่มีในนี้ไม่ถือเลยนะคะ เราจะเอาเด่นล่างประกบกับสิบล่างนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่ามันจะหลายชุดนะคะ หลายชุดเราก็มาตัดออกจากชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะ มีทั้งดับล่างเด่นล่างนะคะ แต้มล่างนะคะ ทุกสูตรของล่างนะคะ จะรวมอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางของงวดประจำวันที่สิบหกนะคะ พฤศจิกายนนะคะ หวยสัญจรบ่ค่ะทุกคน <laughs> หวยสัญจรไหมนะคะ แอดอัดคลิปให้ใหม่อีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะ แอดรู้นะคะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ต้องขอแนวทางมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าแอดปล่อยไปแล้วนะคะ รัฐบาลไทยชุดล่างนะคะ เราจะปล่อยไวนะคะ ถึงจะเป็นวันธรรมดาก็จะปล่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ปล่อยให้ เอฟ ซี นะคะเอาไปเก็งกันเนาะสายล่างนะคะ สายบนก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เตรียมรับข้อมูลแนวทางฉ่ำๆกันเลยนะคะเอาเดี๋ยวแอดจะไปหาข้อมูลว่าหวยสัญจรไหมนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแปดเจ็ดไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ แต่จะตัดถูกไหมไม่ถูกนะคะ แอดตัดให้สามหางนะคะศูนย์หก เก้าเจ็ด เจ็ดหกหวยออกแปดเจ็ด <laughs> เจ็บกระดองใจบ่ค่ะแต่แอดมินปังนะคะ ได้เลขธูปนะคะ เจ้าที่เจ้าทางซอยค่ะ เลขธูปบ้างนะคะ เลขเอ่อแปลงบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ แอดรอดค่ะ ทุกคนรอดปลอดภัยนะคะ แต่ว่าไม่ได้แปดเก้านะคะแปดเก้า เก้าแปดนะคะโอ้เลขเต็มค่ะ แต่ว่าแปดเจ็ดนี่หมูผ่านฉลุยเลยนะคะ ทุกคนแปดเจ็ดนี่ไม่มีองค์ไม่มีอันไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เหลือเพียบค่ะทุกคนนะคะ <laughs> เอ้า อีหลีเลขติดเจ็ดเหลือเพียบ ผู้ใดบ่เชื่อก็สร้าง จริงๆเลขติดเจ็ดเหลือเพียบงวดก่อนนี่ค่ะโอ้ยอีซอยนี่แหละไปคนไปเหมามา เสียดข่อยแล้วค่ะ <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะแอดจะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ นี่เนาะก่อนที่เราจะไปจับคู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปจับคู่เราก็จะให้เด่นล่างนะคะ บางท่านบอกว่าโอ้ให้หลายตัวปะนี้มันกันนี่ดูเป็นแนวทางค่ะเน้นและย้ำเด้อค่ะ เอาไปเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะคะ อย่างน้อยนะคะสิบเลขนะคะสิบเลขนะคะ มันก็แคบลงมาเหลือห้าเลขเนาะอาจจะแบบว่าไม่ใช่หนึ่งเลขสองเลขนะคะ แต่ว่ามันเดินยาวนะคะ อย่างน้อยเราก็พอรู้ทิศรู้ทางนะคะ ทุกคนรู้ทิศรู้ทางนะคะ แต่ตำแหน่งนะคะนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ หลายๆท่านบอกหลายตัวนะคะ มันเข้าทุกงวดโอ้ยยสิวาเด้อค่ะ สูตรบนห้าตัวเช่นเดียวกันนะคะยังหลุดนะคะทุกคนอันนี้เดินยาวนะคะยี่สิบเจ็ดงวดแล้วนะคะเอ้าอย่างน้อยก็แคบลงมาเหลือห้าตัวนะคะจะไปประกบอะไรยังไงนะคะค่อยว่ากันนะคะห้วยประกบยังไม่หลุดเลยค่ะทุกคนนะคะห้วยจักงวดล่ะการันตีมาเบิ่งกันดู แอดก็ไม่รู้นะคะว่ามันเข้ากี่งวดนะคะเออแอดก็ต้องเก็บสถิติมาตรงนี้เนาะอันนี้เข้าเจ็ดเจ็ดนะคะก็จับคู่เข้านะคะหกหนึ่งก็จับคู่เข้านะคะแปดเจ็ดก็จับคู่เข้านะคะห่วยบหลุดเลยด้วยค่ะมีหลุดอยู่ครั้งหนึ่งมั้งแอดจำได้เนาะครั้งเดียวเองมั้งค่ะทุกคนนะคะเอาไปประกบคู่กับหลักสิบนะคะอันนี้เป็นเด่นล่างนะคะเด่นล่างของแอดนะคะเป็นทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างเลยนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแต่ตำแหน่งหนึ่งนะคะแอดจะให้แอดจะวางตำแหน่งเดิมนะคะเพื่อที่เราจะดูกันนะคะทุกคนตำแหน่งหนึ่งยังไม่เดินนะคะยังไม่เดินยังไม่เดินค่ะสำหรับหน้าใหม่แผ่นใหม่ของเรานะคะทุกคนยังไม่เดินนะคะอ่างวดที่ยี่สิบแปดมาดูกันนะคะว่าเป็นตัวไหนจะมานะคะทุกคนมาดูกันเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นสิบล่างนะคะสิบล่างแอดนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะอ่ะชนกันค่ะสิบล่างกับเด่นล่างชนกันนะคะสิบล่างเด่นล่างชนกันแล้วนะคะทุกคนนะคะชนกันโบ๊ะบะโบ๊ะวะเลยนะคะอ่าสิบล่างสูตรล้านนะคะไปกันต่อเลยนะคะสิบล่างสูตรล้านซึ่งเอามาชนกันกับสูตรแอดนะคะ เราจะทำเป็นตัวเด่นล่างทันทีนะคะเพื่อย่อลงมาอีกนะคะทุกคนนะคะเจ็ดศูนย์สามนะคะหกเก้าสองนะคะเจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสองเจ้าแม่เน้นสามหกเก้าสองตัวเดิมนะคะอ่าเจ้าแม่นะคะชื่อนี้นะคะ ห่วยชื่อนี้บ่เป็นไม่ได้ได้มาเล่นๆด้วยค่ะชื่อนี้นะคะทุกคน <laughs> ของแท้ด้วยค่ะสมัยก่อนนะคะ เอาก็ต้องมีช่วงฮิตช่วงฮอตบ้างแล้วเนาะคนเรานะคะอ่ะนี่นะคะยี่สิบเจ็ดงวดนะคะเด่นล่างอย่างเดียวทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยนะคะบางท่านบอกว่าเอาสักหลักว่าสันหลักไหนก็ได้นะคะมันทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะแอดก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ก็มันหลักสิบหลักหน่วยแอดก็ทำถูกบ่แม่นบ่ค่ะเอานี่เด้อค่ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะ เอามาดูกันต่อเลยนะคะนี่นะคะสิบล่างแอดกับสิบล่างล้านนะคะเราจะเอามาปะทะกันให้ดูนะคะให้เห็นนะคะเป็นรูปเป็นล่างนะคะชนล้านนะคะเจ็ดเก้าศูนย์นะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสองนะคะชนกันที่เจ็ดศูนย์หนึ่งเอ้ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์นะคะชนกันที่เจ็ดเก้าศูนย์แอดทำเป็นแคบลงมาอีกนะคะให้เป็นเด่นล่างทันทีนะคะเพื่อที่จะเอาไปไป เพื่อที่จะเอาไปตัดนะคะทุกคนนะคะได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะล่างนะคะเราได้มาแบบนี้แล้วปุ๊บปั๊บนะคะเราได้มาแบบนี้แล้วเรามีสติให้ดูนะคะมีสติให้ดูมีตัวใหญ่ให้ดูนะคะเราก็จะมาจับสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนะคะทุกคน นี่เนาะสองตัวล่างนะคะ สิบล่างนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเด่นล่างนะคะแปดเก้าศูนย์แปดเอ้ยเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวดับนะคะมีดับปักหลักแล้วก็ดับคู่นะคะดับปักหลักแล้วก็ดับคู่ค่ะทุกคนนะคะนี่เนาะก่อนที่จะไปตัวนี้นะคะลืมให้ดูดับค่ะทุกคนนะคะอ้าวอันนี้ก็จับคู่ก่อนนะคะอันนี้ดับคู่ล่างนะคะสองสามสองสี่นะคะตัวกลับนะสองสามสี่นะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันสองสามสี่นะคะสองสามสามสองสองสี่สี่สองนะคะสามสี่สี่สามนะคะออกนะคะนี่เนาะ มันสิออกเอียงกระทารุ่นค่ะดับสิบล่างหกนะคะดับหน่วยล่างนะคะสี่นะคะอันนี้เราดูล่างก่อนนะคะทุกคนนะคะ คู่ดับล่างนะคะเป็นคู่ที่ใช้งานได้ดีเลยนะคะนี่เนาะ ดับนะคะดับหลักสิบนะคะดับหลักสิบแล้วก็ดับเอ่อหน่วยนะคะทุกคนสตินะคะตามนี้เลยนะคะซึ่งดับเราใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนนี่เนาะ นี่นะคะสายดับนะคะสายดับนะคะช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะมันจะมีหกมาไหมนะคะทุกคนมันจะมีหกมาไหมเพราะว่านะคะ ได้ยินข่าวว่าหกดังล่างบ่ค่ะ ก็ จักสิว่าแนวใดเนาะอันนี้ให้ดับหกนะคะสิบล่างนะคะหกก็ไม่มามันออกห้าแปดให้ดับศูนย์นะคะมันออกเจ็ดเจ็ดนะคะอันนี้ให้ดับศูนย์หน่วยล่างให้ดับหกมันออกเจ็ดเจ็ดสี่นะคะให้หกหนึ่งให้ดับสี่ทั้งสองสูตรมันหวยออกหกหนึ่งให้ดับสองทั้งสองสูตรหวยออกแปดเจ็ดงวดนี้ให้ดับหกนะคะอ่ะมาว่ากันค่ะหลักใครหลักมันนะคะทุกคนนะคะก็ <laughs> ตัดสินใจกันเอาค่ะ <laughs> หกนะคะดับหกนะคะทุกคนสิบล่างนะคะดับหกค่ะทุกคนนะคะ อ่านี่นะคะหน่วยล่างดับสี่นะคะหวยสัญจรอยู่บ่ถ้าหวยสัญจรนี่ระวังดับไม่อยู่นะคะระวังดับไม่อยู่อาสติดับนะคะทุกคนสติดับแล้วเราก็จะมีสติแต้มให้ด้วยนะคะ มีสติแต้มให้ด้วยนะคะทุกคนนะคะเราจะมีแต้มบนแต้มล่างนะคะแต้มสองตัวบนแต้มสองตัวล่างงวดก่อนแต้มสองตัวล่างหลุดไม่เป็นไรค่ะเราปรับใหม่นะคะเราสู้กันใหม่ค่ะทุกคนนะคะอันนี้นะคะเป็นเป็นไอ้นี่แต้มนะคะอ่าสองตัวล่างนะคะดูตรงนี้เด้อสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะแต้มสองตัวล่างนะคะอันนี้คือสติแต้มสองตัวล่างนะคะ สติแต้มสองตัวล่างค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะนี่ค่ะเพื่อที่ เอฟ ซี จะได้เห็นนะคะจะได้รู้นะคะจะได้มีสตินะคะได้ดูกันว่ามันเข้าอะไรไม่เข้านะคะเขาเอิ่นสถิตินั่นแหละแอดเอิ่นสติค่ะเรียกแบบสั้นๆนะคะภาษาไทยวิบัติบ่เอา เอาแบบสั้นๆเนาะทุกคนห่วยอย่าจริงจังนักเด้อว่าสันติ <laughs> ว้าย คิดหวยก็ปวดหัวแล้วค่ะทุกคน พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เอามาดูนะคะ ใส่ละ เอาเรามาชุดเอ่อสองตัวล่างของเราใหม่ <laughs> ชุดสองตัวล่างของเราใหม่นะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะให้ดูดับให้ดูเด่นให้ดูไอ้นี่แล้วนะคะนี่แอดก็เอามาด้วยนะคะเออดับไม่มีประโยชน์เลยนะคะงวดนี้นะคะดับสิบล่างหกนะคะดับหน่วยล่างสี่เนาะแต้มนะคะไม่ติดดับเลยนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเราก็จะเอามาไว้ตรงนี้ให้นะคะไม่รู้จะยังไงนะคะทุกคนจับคู่นะคะนี่เนาะเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะคะแปด เจ็ด แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งนะคะเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่งนะคะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะคะชุดตัดล่างค่ะทุกคนนะคะชุดตัดล่างเด่นล่างหลานนะคะชนชนหลานนะคะล่างชนหลานนะคะทุกคนเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์นะคะเจ็ดเก้าศูนย์อะไรที่มีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์นะคะแอดก็จะติ๊กไว้ให้หมดนะคะเกือบทุกคู่เลยนะคะอ่าลองดูเด้อตัดตรงตัดแต้มตัดนู่นตัดนี่นะคะตามภาษาแอดนะคะแอดก็ตัดได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดนะคะแปดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดนะคะมาดูกันนะคะว่าแอดจะตัดได้ไหมงวดก่อนนี่ตัดไม่ได้นะคะอ่าแอดเน้นให้นะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะมันมีตัวกลับได้เห็นไหมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะศูนย์แปดแปดศูนย์ค่ะแอดเน้นให้สอง สองชุดนะคะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะแต่ก็กลับไปกลับมาก็เป็นสี่ตัวเนาะทุกคนนะคะกลับแล้วเรียบร้อยค่ะมันมีกลับในสูตรให้แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะอะไรอย่างเงี้ยมีกลับให้แล้วนะคะ อ่ะลองดูนะคะทุกคนลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะนี่เนาะชุดเน้นให้ถามว่าเน้นเข้าไหมนะคะปีนี้เพิ่งเน้นเข้าครั้งหนึ่งบ่ค่ะครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละค่ะทุกคนฟุกค่ะ เน้นเข้าบนล่างงวดนั้นนะโอ้ยฮอตขนาดเลยเน้นได้งวดเดียวนะคะเออนานมาแล้วเมื่อ หลายๆเดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่เข้าอีกแล้วนะคะ <laughs> มีแต่เฉียดนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมาเน้นเก้าเจ็ดเน้นหกเจ็ดเน้นศูนย์หกนะคะมันออกเอ่อแปดเจ็ดนะคะ มันเฉียดอย่างเงี้ยทุกงวดเลยนะคะแอดให้เจ็ดศูนย์นะคะแอดให้เจ็ดศูนย์มันออกเจ็ดอะไรนะงวดนั้นนะ โอ้ยแอดจำบ่ได้ ให้ห้า ให้เอ่อ คือมันเฉียดตลอดนะคะทุกคนนะคะ <laughs> เป็นอีหลีค่ะ ก็อยากหัวอยู่ด้วยค่ะลองดูนะคะงวดก่อนนี่เข้าแปดเจ็ดตรงๆนะคะแต่ว่าแต้มหลุดนะคะงวดนี้ก็ขอให้แต้มอย่าหลุดนะคะใครที่มีนอกเหนือจากนี้นะคะไม่ถึงแน่นอนนะคะ <laughs> ค่าสันสุดของแอดกับหลุดค่ะเอามันเข้าทุกงวดนะคะชุดเต็มนี่มันได้ของมันทุกงวดนะคะไอตัวเด่นเนี่ยตัวติ๊กนี่มันได้ของมันทุกงวดละค่ะทุกคนนะคะบางงวดแอดก็ตัดได้บางงวดก็ตัดไม่ได้นะคะทุกคนเอามันเข้าทุกงวดอีดีด้วยค่ะ ปีนี้นะคะถ้าแอดจำไม่ผิดน่าจะหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะจับคู่นะคะ อ่ะผู้ใดไปนอกเหนือจากนี้ก็บ่ถือแล้วค่ะเพราะว่าแอดบ่มีคือกัน แอดก็ไปตามสูตรนี่แหละค่ะ เลือกเอาในสูตรตัวเองนี่แหละค่ะ แต่ว่า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นี่จัดแน่นอนค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะคะอ่ะลองดูนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อันนี้สรุปล่างให้อีกรอบเนาะ สรุปล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสรุปรวมนะคะ สรุปบนนะคะอ่ะปล่อยกันไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้า